พ่อคะหนูหิวขนมจังเลยอ่ะซื้อขนมให้หนูหน่อยสิ
ลูกๆพ่อซื้อเลมาฝากลูก
เออ คุณพ่อ
เอามาเอาขนมเร็วมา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 นี่พ่อซื้อเลมาให้ทั้งสองห่อเลย
ว้าว
ส่วนนี้ของปิ่นมุกลูก
ทำไมของหนูมันห่อแค่นี้เองล่ะคะ
อ้าว ก็หนูเป็นพี่ไงบอกหลายครั้งแล้วว่าน้องน่ะต้องได้ของใหญ่แล้วก็ราคาแพงกว่าหนูอยู่แล้วเพราะเขาเป็นน้องไงอันนี้ลูกพ่อแกะให้แล้ว
โอ้ พ่อคะแกะให้หนูหน่อยค่ะ
แกะเองที่โตแล้วเนี่ย อ้าวมาถึงแล้วลูก
ว้าวนี่แหละค่ะสนามเด็กเล่นน่ะ
ใช่แล้วลูกไปเล่นกันเลยไป
<laughs> เล่นไม้โยกกันมา ว้าวเย้ สนุกจังเลยอ่ะ มาเล่นนี่กันเถอะ
เด็กๆสนุกกันใหญ่เลย
พ่อคะหนูหิวขนมจังเลยอ่ะซื้อขนมให้หนูหน่อยสิ
หิวขนมเหรอลูก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้
ค่ะ เมื่อไหร่พ่อจะมาเนี่ยรอนานแล้วนะเออน่าเดี๋ยวพ่อก็มาแล้วพ่อน่ะจะต้องซื้อขนมที่เราชอบแน่ๆเลยอะเลใช่ไหมล่ะอืมแต่ฉันว่าพ่อคงไม่ซื้อให้เธอหรอกมั้งเพราะพ่อน่ะไม่ได้รักเธอแต่พ่อสัญญาแล้วนี่ว่าจะรักเราให้เท่าๆกันน่ะ คุณพ่อน่ะต้องซื้อให้ฉันคนเดียวแน่นอน
ลูกๆพ่อซื้อเลมาฝากลูก
เออ คุณพ่อ คุณพ่อซื้อให้หนูคนเดียวใช่ไหมคะ
เอา ทำไมจะไม่ซื้อมาให้ปิ่นมุกเล่า ก็พ่อสัญญาแล้วนี่ว่าพ่อจะรักลูกให้เท่ากันอ่ะมาเอาขนมเร็วมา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 ลูกมามานั่งกินด้วยกันนี่พ่อซื้อเลมาให้ทั้งสองห่อเลย
ว้าว
นี่ลูกของใบหยก
ห่อใหญ่เลย
ห่อใหญ่ ส่วนนี้ของปิ่นมุกลูก
ห่อละเท่าไหร่คะพ่อ
ห้าสิบบาทลูก
ทำไมของหนูมันห่อแค่นี้เองล่ะคะ
อ้าว ก็หนูเป็นพี่ไงบอกหลายครั้งแล้วว่าน้องน่ะต้องได้ของใหญ่แล้วก็ราคาแพงกว่าหนูอยู่แล้วเพราะเขาเป็นน้องไง ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
มาเดี๋ยวพ่อแกะให้ลูก อันนี้ลูกพ่อแกะให้แล้ว
โอ้ พ่อคะแกะให้หนูหน่อยค่ะ
แกะเองที่โตแล้วเนี่ย แกะเอง มามาลูกกินเลยลูกกินเลย อืม
พ่อคะ หนูคิดว่าห่อใหญ่แค่เนี้ย หนูกลัวไม่อิ่มค่ะ
งั้นก็หยิบของพี่เลยลูก
หุยของเรายังมีนิดเดียวเองนะ
นิดเดียวก็ให้น้องกินบ้างดิเป็นพี่นะ มาพ่อกินด้วย อืม
อืม
อืมรสชาติ คล้ายๆกันเลยนะ
อืม พ่อคะ หนูกินเสร็จแล้วหนูขอกลับบ้านก่อนได้ไหมคะ
เอา กินเสร็จแล้วอยากกลับก็กลับเลยเดินกลับนะไป
ค่ะ
คุณ ฉันรู้หมดแล้วนะ ว่าคุณให้ใบหยกกินห่อใหญ่แล้วให้ปิ่นมุกกินห่อเล็กอ่ะ
เอออะไร ผมก็ซื้อให้ทั้งสองคนทั้งสองห่อแล้วไง
คุณซื้อให้ใบหยกอันละห้าสิบบาท แต่ปิ่นมุกแค่สิบบาทเอง ไหนคุณบอกว่าจะรักลูกให้เท่าๆกันไง ปิ่นมุกเขาไม่ใช่ลูกคุณหรอ ทำไมคุณไม่รักปิ่นมุกบ้างล่ะ
ผมนี่เป็นพ่อที่แย่มากเลยผมขอโทษนะคุณ ผมไม่น่าทำแบบนี้เลยอะ ผมเป็นพ่อที่รักลูกไม่เท่ากันอีกแล้วอ่ะ ปิ่นมุกพ่อขอโทษนะลูกนะ ครั้งนี้ จะเป็นครั้งสุดท้าย ยกโทษให้พ่อได้ไหมลูก
หนูยกโทษให้พ่อค่ะ ยังไงพ่อก็เป็นพ่อของหนู
งั้น เอางี้ไหม พ่อจะสัญญากับหนู ว่าพ่อ จะรักหนูและรักใบหยกให้เท่ากัน พ่อขอโทษนะลูก
ดีแล้วล่ะคุณ
โอ้